ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมอัปเดตและติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันนะครับณพื้นที่บ้านหนองจานครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันก่อนบ้านหนองจานเนี่ยกลายเป็นว่าพอกันจอมพลังลงพื้นที่พอชาวบ้านของเราลงพื้นที่นับพันคนและก็มีรถดูดซ่วมตามไปด้วยเนี่ยกลายเป็นเขมรไม่กล้ามาเผชิญหน้าเลยนะครับเขาก็มาเพียงแค่ยิบย่อยมาเพียงแค่ไม่ถึง100คนด้วยซ้ำซึ่งก็เหมือนจะไม่ว่างกันแล้วครับเพราะฮุนเซนเองจะต้องการสร้างกระแสเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นแล้ววันนี้เนี่ยก็พบเห็นเพียงแค่หย่อมน้อยนิดกับประชาชนชาวเขมรเองแต่ว่าประชาชนชาวไทยเราออกไปรวมพลังได้อย่างน่าเหลือเชื่อและก็ยังมีการแสดงเชิงสัญลักษณ์อีกด้วยทั้งการร้องเพลงชาติการให้กำลังใจทหารในแนวหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ย้อนกลับมาที่สถานการณ์ตามแนวชายแดน4จังหวัดภาคอีสานกันบ้างนะครับทั้งสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์และก็อุบลราชธานีซึ่งจุดที่สุ่มเสี่ยงที่สุดเนี่ยคงเป็นพื้นที่จังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดศรีสะเกษที่ตอนนี้เนี่ยหน่วยงานความมั่นคงของไทยเราครับตรวจพบลูกระเบิดใกล้กับอ่างเก็บน้ำห้วยตาเกาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับซึ่งก็เป็นการคาดการณ์ออกมาว่าถูกทิ้งจากโดรนเขมรแล้วไม่ระเบิดโดยทาง EOD ของเราครับก็ได้เข้าเก็บกู้เพื่อนำไปทำลายต่อไปซึ่งภาพที่แสดงชัดออกมาเนี่ยลูกระเบิดถามว่ามันเป็นของใครเป็นของเขมรแน่นอนครับแล้วเห็นลวดที่มันมัดอยู่ตรงช่วงท้ายก็นั่นแหละครับมาจากโดรนแบบเห็นได้ชัดเลยเพราะถ้าเกิดมาจากกระสุนปืนคอเนี่ยไม่เป็นแบบนี้แน่นอนนะครับเขาจะไม่ใส่ลวดแบบนี้แต่ว่าพอเป็นการมัดลวดแล้วมาจากโดรนในสภาพพื้นที่โดยรอบเนี่ยก็จะเห็นว่าถนนก็มียุบลงไปเหมือนกันกับการทิ้งระเบิดของเขมรซึ่งก็คาดว่าน่าจะนำมาเพื่อก่อกวนไทยเราแบบนี้ไม่ไหวแล้วครับเขมรก็ตามราวีไม่เลิกแล้วก่อกวนยั่วยุเราไม่เลิกมันทำให้ล่าสุดครับทางแม่ทัพภาคที่2เองก็สั่งแบบทันท่วงทีก็คือหากพบทหารเขมรแอบมาวางพื้นที่ระเบิดในฝั่งไทยเนี่ยสามารถยิงได้ทันทีเลยครับและก็ออกมาเปิดเผยว่าเหตุทหารเหยียบระเบิดล่าสุดเนี่ยเป็นการวางระเบิดใหม่ซึ่งก็มีการตรวจพบเพิ่มอีก3ลูกใกล้กันโดยเป็นการอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนของทางฝากฝั่งแม่ทัพภาคที่2เองนะครับก็บอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันยังคงต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างมากและทั้งไทยและก็เขมรนั้นก็ตึงกำลังกันทั้งสองฝ่ายเลยนะครับซึ่งกำลังพลของไทยเราที่เหยียบกับระเบิดเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดแต่มันก็เกิดขึ้นได้โดยก็ยังออกมากล่าวต่อครับว่าฝ่ายทหารไทยเราเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมและก็ปฏิบัติทันทีเลยทั้งไม่ดีและก็ดีนะทั้งตอบโต้และก็ไม่ตอบโต้ถ้าเกิดเขมรมาแบบไม่ดีเนี่ยเราก็พร้อมทำหน้าที่ต่อครับซึ่งทหารเราได้ขวัญกำลังใจจากพี่น้องคนไทยอยู่แนวหลังเยอะมากแล้วทุ่นระเบิดที่เราตรวจสอบกับการเหยียบล่าสุดเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดที่กัมพูชาลักลอบแอบมาวางใหม่ครับมันก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะครับจากการตรวจสอบบริเวณโดยรอบเนี่ยสามารถพบทุ่นระเบิดเพิ่มอีก3ลูกโดยก็ถือว่าเป็นเจตนาวางใกล้โซนรั้วลวดหนามที่ฝ่ายไทยคุมพื้นที่อยู่ทั้งหมดและก็เป็นการแอบเข้ามาวางในรั้วลวดหนามฝั่งไทยด้วยแต่แม่ทัพเนี่ยก็สั่งกำชับแล้วครับว่าต้องไม่ประมาทนะถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีแนวโน้มว่าเขมรอาจลักลอบมาวางทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องเพิ่มอีกซึ่งก็เป็นจุดที่เราเคยตรวจสอบมาแล้วเราจึงต้องไม่ประมาทเป็นสิ่งที่แม่ทัพที่2ครับสื่อสารออกมาช็อตเด็ดเลยนะครับก็มีการบอกว่า สิ่งที่เราทำอย่างเร่งด่วนและก็เร็วที่สุดเนี่ยก็คือการประท้วงไปยังกัมพูชาว่าคุณทำผิดข้อตกลงนะและผิดเงื่อนไขสัญญาออตตาวาในส่วนทางทหารเนี่ยเราก็มีแผนรับมืออยู่แล้วโดยผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ยิงคำถามไปที่แม่ทัพภาคที่2ครับถามว่าถ้าเกิดฝ่ายทหารกัมพูชาลักลอบเข้ามาวางระเบิดในฝั่งของเราอีกแล้วเราพบเห็นเนี่ยแม่ทัพที่2จะว่ายังไงซึ่งคำตอบก็คือถ้าเราเห็นเนี่ยเราสามารถยิงได้เลยทันทีครับก็สั่งการทหารทุกนายไปแล้วถ้าเกิดพบเห็นเนี่ยสามารถยิงได้เพราะถือว่าละเมิดลุกล้ำอธิปไตยของไทยเราส่วนการแก้ปัญหาในขั้นตอนต่อไปเนี่ยหลังจากการประชุม RBC ครับต่อไปก็จะเป็นการประชุม GBC ซึ่งเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้ในส่วนของปฏิบัติการทหารเนี่ยเราก็เตรียมแผนรับมือเอาไว้เรียบร้อยอันนี้คือสิ่งที่ทางแม่ทัพภาคที่2พูดออกมาหลังจากที่มีเหตุการณ์เหยียบกับระเบิดล่าสุดซึ่งเป็นวันเดียวกันที่เราประชุม RBC นะครับแล้วสิ่งที่มันชัดที่สุดนะคือแม่ทัพภาคที่2ก็รู้ฐานของเราก็รู้ว่าตรงนั้นเนี่ยแต่ก่อนมันไม่มีเลยครับเขมรก็เพิ่งลักลอบเอามาวางแล้วเอามาวางแบบว่ากะไม่ให้พลาดเลยครับคือยังมีอีก3ลูกที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นคือเราเดินยังไงเราก็โดนยังไงก็ไม่มีเหลือเรียกว่าเหิมเกริมกันแบบโอ้โหชัดเจนมากแล้วเราจะไปเห็นได้ยังไงล่ะครับว่าเขมรมันลักลอบแอบมาวางถ้าเกิดเราไม่เห็นเนี่ยเราอาจจะต้องสุ่มเสี่ยงที่จะโดนแบบนี้ตลอดก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเราเห็นเราก็ยิงได้เลยซึ่งผมเองก็คิดว่ายังไงเราก็ไม่เห็นแน่นอนนะครับเขมรมันจะมามันก็จะมาในช่วงที่กลางคืนแล้วมันรู้ด้วยนะว่าช่วงไหนเราจะเงียบช่วงไหนเราจะลาดตระเวนมันก็มีหน่วยสอดแนมของมันอยู่แล้วสำหรับฝั่งของเขมรเองการที่เราจะไปหลบจะไปเลี่ยงเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับคนที่วางกับคนที่ไม่รู้เนี่ยมันหากันไม่เจอนะครับมันหาจุดระวังกันไม่ได้เพราะหน้าที่ของเราคือลาดตระเวนกันต่อน่าจะยื่นคำขาดไปเลยว่าคุณวางในพื้นที่ของฉันอีกเนี่ยต่อไปฉันก็จะต้องใช้กำลังทหารตอบโต้แบบสมสัดส่วนกันสักทีก็ยังอยากได้ยินคำนี้กับทางแม่ทัพของเรากับกองทัพบกของเราอยู่นะครับไม่ใช่ว่าทหารของเราเสียขาไปทีละคนทีละคนกับการลาดตระเวนมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงๆยังไงก็ต้องรออัปเดตติดตามความคืบหน้ากันต่อเนื่องได้กับบริเวณพื้นที่ตามแนวชายแดนนะครับส่วนอีกเรื่องนึงครับเดี๋ยวเรามาเล่าย้อนกันหน่อยกับความภาคภูมิใจในเรื่องของปราสาทตาควายถึงแม้ว่าตอนนี้ปราสาทตาควายเขมรจะควบคุมเอาไว้ได้ก็ตามแต่มันมีเรื่องเล่าอยู่หนึ่งเรื่องจากรองแม่ทัพภาคที่2หรือว่าพลตรีณัฐศรีอินทร์ซึ่งก็มีดีกรีสูงอยู่แล้วในการปะทะกับเขมรแล้วก็รู้ไส้รู้พุงเขมรเป็นอย่างดีโดยทางพลตรีณัฐครับออกมาเล่าว่าในวันสุดท้ายของการปะทะกันในพื้นที่ปราสาทตาควายนั้นเวลาของทหารไทยเราเนี่ยมันเหลือน้อยมากนะครับวันแรกเนี่ยเราก็ส่ง F-16 ไปถล่มวัน2ก็ถล่มวัน3ก็ถล่มวันที่4ก็ถล่มแต่ว่าเขมรไม่เป็นไรเลยครับมีบังเกอร์ที่ใหญ่แล้วก็ตอบโต้เรามาอยู่ตลอดจนถึงวันสุดท้ายครับเราก็ส่งไปถล่มแล้วกลายเป็นว่าเขมรยังตอบโต้มาอีกสุดท้ายเนี่ยมันเหลือเวลาอันน้อยนิดครับทหารแนวหน้าของเราทั้งที่รู้ว่าอันตรายเนี่ยรุกคืบเข้าตีแต่พอรุกคืบเข้าไปแล้วเนี่ยกลายเป็นเราโดนกับระเบิดมันก็เลยทำให้ต้องช่วยเหลือและก็ยึดเนิน350ไม่ได้นะครับจริงๆเราผ่านปราสาทตาควายไปแล้วนะแต่เราพยายามจะไปยึดเนิน350ของเขมรที่ตั้งฐานที่มั่นอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งเป็นฐานที่มั่นใหญ่มากและก็ภูมิศาสตร์ที่ได้เปรียบทางยุทธวิธีคืออยู่สูงกว่า แล้วเขายิงบอมได้ง่ายขนาดให้เราส่ง S16 บอม 3-4 วันเนี่ยก็ยังไม่แตกเลยนะครับขุดหลุมกันดีมีบังเกอร์ใหญ่มากแล้วเป็นบังเกอร์ปูนด้วยสุดท้ายครับมันหมดเวลาก่อนมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเข้าไม่ถึงเขมรแล้วบวกกับโดนทุ่นระเบิดด้วยก็เลยทำให้เราต้องล่าถอยออกมาแต่เราผ่านปราสาทตาควายเอาไว้ได้แล้วซึ่งจุดนี้เราก็ต้องถอยกลับไปฐานที่มั่นของเราเดิมครับเพราะปราสาทตาควายมันไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์ที่สามารถป้องกันเขมรได้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่เขมรเองก็เลยเข้ามาควบคุมในพื้นที่ตรงนี้แทนนี่เป็นการเล่าจากพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่2นะครับก็มีการเล่าถึงวีรกรรมการรบวันสุดท้ายที่ปราสาทตาควายหลังจาก S16 ของเรายังเอาไม่อยู่นะต้องส่งนักรบเนี่ยเข้าตีแทนแต่หมดเวลาซะก่อนถ้าเกิดไม่หมดเวลาเนี่ยเราน่าจะยึดครองได้กับเนิน350ซึ่งเรื่องนี้ผมก็มีการเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันแล้วกับปัญหาของปราสาทตาควายเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้มันคงเป็นหลักฐานชัดเจนมากที่เขมรเองคงจะโต้แย้งไม่ออกเพราะกองทัพไทยของเราครับล่าสุดเนี่ยมีการเปิดมือถือทหารเขมรที่เจ้าหน้าที่ไทยเก็บไว้ได้เตรียมไปชี้แจงในออตตาวาเป็นที่เรียบร้อยคือเราตอบโต้ไปด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับหลักฐานจริงๆเปิดโทรศัพท์เขมรออกมาเนี่ยโอ้โหมันมีรูปรายงานทุกอย่างซึ่งข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดเนี่ยมันก็เชื่อมโยงได้ว่าเป็นทหารของกัมพูชา Metadata ตรวจสอบได้นะครับมีดังภาพและก็คลิปเสียงการปฏิบัติงานในฐานที่มั่นของเขมรมีข้อความรายงานการขุดหลุมตอกย้ำตอกหน้าเขมรว่าไทยเราไม่ได้จัดฉากมันเป็นของเขมรจริงๆไทยเราไม่มีข่าวปลอมอย่างแน่นอนและก็เป็นความจริงจากไทยทั้งนั้นซึ่งก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่สามารถมัดตัวเขมรได้แบบที่ดิ้นไม่หลุดเลยนะครับคือมันมีรายงานทุกอย่างเลยมีดังภาพว่าเฮ้ยต้องทำยังไงหลังจากที่ไทยเราบุกแล้วมันก็มีรายงานออกมาอีกด้วยเท่าที่ผมเห็นในโซเชียลกัมพูชานะครับก็มีการโวยวายกันต่างๆนานานะว่าสิ้นเดือนนี้เนี่ยทหารเขมรถูกลดเงินเดือนกระทันหันครับจากเฉลี่ย 1,200 บาทเนี่ยลดเหลือเพียงแค่810 บาทต่อเดือนแล้วถ้าเกิดใครออกมาพูดเนี่ยก็จะถูกจับขังทันทีก็ไปเห็นอยู่แว็บหนึ่งในโซเชียลของกัมพูชาตอนนี้ไม่รู้ว่าจะลบแล้วหรือเปล่านะที่ถูกลดทอนตัดเงินเดือนไปในทันทีซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจของเขมรก็ไม่ดีด้วยนะครับกลับกลายเป็นจะมารบกับเราอีกรอบนึงเนี่ยเสียได้ไม่ได้ไม่รู้เลยครับก็กล้าแหล่ไม่กล้าแหล่ได้แต่ก่อกวนอยู่แบบนี้รอฝั่งไทยเราเปิดก่อนผมคิดว่าฮุนเซนตอนนี้ก็อยากที่จะเปิดแนวรบใจตะขาดนะครับไม่งั้นเขาไม่มายั่วยุเราแบบนี้แน่นอนซึ่งก็กลายเป็นฮุนเซนไม่ได้อะไรกลับคืนไปเลยครับจากที่จะเอาปราสาททั้งตาเมือนธงปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนโต๊ดช่องบกแต่สุดท้ายเขาไม่ได้อะไรไปทั้งสิ้นประกอบกับล่าสุดครับผู้บัญชาการทหารอากาศของไทยเราเนี่ยได้เยือนสิงคโปร์เพื่อรับมอบเครื่องอิสริยาภรณ์เชิดชูเกียรติทางทหารอันนี้คือสิ่งที่ถูกยอมรับจากนานาประเทศนะครับเขามอบให้หลายชาติเลยนะทั้งบรูไนเอ่ยสิงคโปร์เอ่ยหรือว่าอีกหลายชาติมากที่เชิญเราไปหรือว่าเราเชิญมาเนี่ยเขาก็ตอบรับไม่เหมือนกับเขมรฮุนมาเน็ตเนี่ยนั่งอยู่โต๊ะทำงานน่าจะพังไปแล้วเพราะว่ายังไม่ได้ไปไหนเลย มีแต่ฮุนเซนที่ออกหน้าและก็มอนิเตอร์อยู่ตลอดโดยการเยือนสิงคโปร์ของผู้บัญชาการทัพอากาศของไทยเรารอบนี้ครับก็ได้หารือในประเด็นการใช้ศูนย์ฝึกกองทัพอากาศน้ำเป็นสถานที่จัดฝึกร่วมกันกับสิงคโปร์และก็ตอกย้ำถึงความสัมพันธ์อันดีด้วยที่มีร่วมกันให้แข็งแกร่งเพื่อเป็นหลักประกันในการเผชิญความท้าทายต่อความมั่นคงในอนาคตนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราถูกยอมรับจากนานาประเทศไม่ว่าจะเป็นนาโต้ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเนี่ยพอเชิญไปเขาก็มาพอเขาเชิญเราเราก็ไปอย่างสิงคโปร์เนี่ยถึงกับมอบเครื่องราชให้เลยก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับหลังจากนี้ต้องรอติดตามกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนเชื่อว่ายังคงไม่จบง่ายๆถ้าเขมรยังมีการละเมิดต่อเนื่องแบบนี้อยู่แล้วผมก็ยังเชื่ออีกนะซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดกับทุ่นระเบิดเนี่ยเราอาจจะโดนอีกก็ได้เดี๋ยวรออัปเดตความคืบหน้ากันต่อไปนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย